เฮ้ยดีชอบอ่ะอยากดูเฮ้ยอยากดูอยากดูอยากดู
อืม ไม่แน่ใจว่าจะเข้าฉายหรือเปล่าพี่แต่เราอยากดู
อ่า อ่าสวัสดีครับอ่ะผมโจครับ
สวัสดีฮะอืมอติฮะตรงจ้ะ
อ่านุ่น
เอ้ย
<laughs> อ่า เจอกับพวกเราแล้วครับสองสามคนในเพจภาษาหนังใน
ครับ
วันนี้เรามาในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า
ภาษาหนัง Reaction Trailer ครับ
อ่าสะดวกช่องทางไหนนะครับกดไลค์กดติดตามให้เราเรา
เออเออเออ ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณ
อ่า
อ่าเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
ครับ
อ่ะวันนี้เรามาดูตัวอย่างหนังพร้อมๆพวกคุณ
วันนี้วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเข้าฉายหรือเปล่าพี่แต่เราอยากดู
อ่า อ่า
The Image of You อืมเป็นไงพี่
อ่ะลองดูไม่รู้เลยเลย <laughs>
อุ้ยแต่ชอบเพลง
I never expected to meet anyone as perfect as Nick.
ไอ้เหมือนเปิดมาอย่างนี้ดูเป็นหนัง rom-com เนาะ
อืม
I really like him.
She is always on my mind.
เอ้ยหนังในแอปปะตงไม่น่าได้นะ
ไม่น่าใช่
I love you too.
ที่นางเอกน่ารักใครวะ
Hey, you didn't tell me you have a twin.
อ้าวเกิดอะไร ขึ้น
That's Zoe.
It's crazy. She looks just like you.
Are you crazy? You just met him.
อ้าว เฮียปิ๊ง
I didn't just meet him. You haven't even introduced me to him.
ปิ๊งผู้หญิงที่มี ฝาแฝดนี่เหรอ
He's a player.
เอาจริงเหรอเออเป็นแฟนกัน
นี่เนี่ยเป็นแฝดกันอืม
No, it's nothing like that. I don't trust him. He's way too hot not to be a complete tool. Maybe this one is different. Come on, I want to hear all about
แย่งกันเองเนี่ยเหรอแย่งผู้ชายกันเหรอ
Rhymes with. Please don't do anything rash.
เออเขาเป็นแฝดจริงใช่ไหมเนี่ย
Mother, when have I ever done anything
หรือไม่ใช่
ผมไม่น่าใช่
rash?
กูว่าแม่ง
ใช่ไหมอ๋อ
ถ่ายซ้ำอ่ะ
อ๋อสร้างจากนิยาย
ถ่ายถ่าย double shot
double shot เอา
And a sister. Did you know that twins are technically genetic clones?
เปิดเรื่อง มาเหมือนเป็น หนัง rom-com นะแต่นี้เริ่มเริ่มมาเป็นหนังแบบสืบเออสืบสวนสอบสวนแล้วนะเนี่ย
อืม ฆาตกรรมอ่ะ
A little freaky.
ไอ้เฮ้
อื
ย
You know that she can never see us.
ม
แย่งผัวน้องมึงนี่เหรอ
She can never find out about this.
นี่ นี่
What has Anna told you about her past?
นี่
Why do you ask?
Which one of us is the bad guy here, Nick? She's my sister.
เป็น ฝาแฝดอะ
I would murder somebody for her, would you?
ยังไงก็ไม่เหมือนกันนะเว้ย
Murder somebody for
อืม
เราเรามีลูกพี่เราเป็นฝาแฝดพี่ต้อมพี่ต้ออย่างเงี้ยคนอื่นแยกไม่ออกนะแต่เรา
Annie? You were.
We broke up because he
แยกออกนะ พอเราสนิทกับเขาหรืออย่างออกไซกับแดนมี่
อืม
What happened? I messed up, man.
คนอื่นแยกไม่ออก เราแยกออก
อืม
มันไม่มีทาง
You were cheating on your fiance with your sister.
เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
We're in this together, Nick.
แค่แต่นางเอกเซ็กซี่เนาะ
อืม
มีความแบบมี sex appeal อะ
Now this is just gonna seem like a really bad dream.
ตกลงมันหนังหลอนเหรอเนี่ย
Are you sleeping?
เออ
Would it be too much to serve heart-shaped pancakes at the wedding?
ไอ้พระเอกมันโง่อะ
Wedding?
I think it's finally time for me to come out from
ไม่รู้ว่าใคร เป็นใครอะ
เออดู ไม่ออก
under her shadow.
เออ
Can't argue with D N A.
What have you done?
You're her twin sister. There's no greater bond than that.
ที่เมลยู
It could never be broken.
เฮ้ยดีชอบอ่ะอยากดู
ฉายที่เมืองนอกไปแล้วพี่แต่ที่เมืองไทยก็รอลุ้นรอลุ้น
มันมันต้องมีเราว่าต้องเข้าโรงไทยแหละไม่งั้นจะมีตัวอย่างซับไทยมาให้ทำไมวะ
ไม่แต่อันนี้เหมือนเป็นคนอื่นทำเขาเรียกว่าเออเป็นเป็นแบบคนที่ชื่นชอบอ่ะ
อ๋อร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 อ โหย
อืม
ใครก็ได้
เป็นไงเอามาหน่อยฮะ
ซื้อมาเออเอามาให้ดูเหอะน่าดูน่า
เข้าแอปก็ยังดี
น่าดูจังเลยอ่ะ
เออครับ
จริงๆวันวันก่อนเพิ่งดูเพิ่งดูนี้เว้ยเป็นช่วงนี้เราติด
เป็นไงพี่
TikTok เว้ย
อืม
เป็นคลิปใน TikTok เว้ย มันเป็นเหมือนแบบว่า
ฮะ ติด TikTok เดี๋ยว
กูติด TikTok มีคลิปหนึ่งกูชอบมากเลย
ยังไงวะพี่ ครับ
วิดีโอคอลคุยคุยกับใครสักคนอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็บอกเฮ้ยกูอ่ะ
เออ
คือสมมติ เราวิดีโอคอลหา หาเออร์ตี้อะบอกเออร์ตี้มึงเป็นชู้เหรอมึงเป็นชู้ชู้กับเมียกูเหรอ
เออเออ ทั้งทั้งที่เราไม่รู้จักกันน่ะเหรอ
ทั้งที่เราไม่รู้จักกันแล้วก็
อ๋ออยู่ๆมาวิดีโอคอลเจอกัน
กูเห็นมึงขึ้นโปรไฟล์กับผู้หญิงคนนึงแล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นเมียกู
อ่า
กูก็เลยโทรหามึงยังไงเนี่ย
นี่คือเรื่องจริงเหรอ
เออนี่คือเรื่องจริง
แล้วเขามีไลน์กันได้ไง
แล้ว กู
สมมติว่ามีใช่ไหม
กูก็คงเสาะแสวงหาแล้วก็แบบเฮ้ยยังไงเนี่ย
อ่า เออเออเออ อืม
มึงก็เถียงกูไอ้เหี้ยนี่แฟนกูกูบอกไอ้เหี้ยนั่นเมียกู
อืม อืมต่างคนต่างไม่รู้เหรอ
แล้วก็แบบ
อืมอืม
กูถามมึงอยู่ไหนเนี่ย
อืม
มึงบอกมึงอยู่เชียงใหม่
อ่า
กูบอกกูอยู่กรุงเทพ
อืม
กูก็ถามผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังมึงอะ
อืม
ที่กูคิดว่าเป็นเมียกูอะ
อืม
มึงไปโผล่ที่เชียงใหม่ได้ไง
เออเออเออ
บอกไอ้เหี้ยกูอยู่เชียงใหม่อยู่แล้วสองชั่วโมงที่แล้วมึงยังอยู่กับกูอยู่เลยอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วมันคือเรื่องอะไรอ่ะ
ปรากฏผู้หญิงเป็นฝาแฝดกัน
อ๋อ แล้วเขาก็ทะเลาะกันจริงๆปรากฏว่าคือแฝดเลย
เออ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  แล้ว แล้วสุดท้ายพอโป้ไอ้เหี้ยตลกทุกคนขำกันหมดอะเซมเซมันเล่าประมาณว่าผู้ชายคนหนึ่งพบรักกับผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ
เหี้ย ครับ อืม
ดูเป็น romantic comedy มาเลยแล้ว
อืม
ปรากฏผู้หญิงมีฝาแฝดและอีแฝดของผู้หญิงเนี่ย
อืม เหมือนเล่นอะไรบางอย่างใช่ไหม
สึกจะอยาก สึกจะอยากได้ผู้ชายมั้งกูเข้าใจว่าอย่างนั้นก็เลยเกิดการแบบว่า
เหมือนแต่มันเหมือนมันสลับตัวหรือมันมันแกล้งหรือมันลองหรืออะไรสักอย่างปะ
ก็เนี่ยเหมือนผู้หญิงคนนั้นอยากได้ผู้ชายไง
อืม
นางเอกคล้ายเดนิสริชาร์ดนะพี่เนาะ
เนาะเนาะเนาะ
ใช่ผมนั่งนึกอยู่เมื่อกี้นั่งนึกนึกชื่อ
หน้าตาหน้าตาคล้ายเออเดนนิสริชาร์ดจริง ตาเตอปากเปิกเนาะ
ใช่
มีความเป็นเซ็กแอพพิวมากเลยอ่ะเฮ้ยเราอยากดูเราว่าตัวอย่างตัดได้ดีตัดได้ดีด้วยนะเราว่า
อืม อ่าอ่าอ่า
เราว่าแบบ
มีแบ่ง speed frame ชัดเจน
เออตัวอย่างตัดได้ดีเพลงเพลิงเราว่าทำได้ดีเลยอ่ะ
ครับ
สร้างจากนิยายที่ขายดีทั่วโลก
อืมไอ้พระเอกมันหน้าเหมือนโนวัคนะ
อ่
นะเ
อ่า
า
หมือนเลย
อ่าอ่าอ่า
<laughs> เหมือนโนวัคเลยอ่ะ
อ่า เออเออเออ
เฮ้ยตอนนี้ใครเป็นมือหนึ่งของโลกเทนนิสอ่ะไม่ใช่โนวัคแล้วเนาะ
ไม่ไม่ไม่รู้เลย
ไม่
ไม่ใช่
พี่
แน่ใจ
แล้วอ่ะ
เพราะว่า
อืมไม่ตามเลย
เป็นอีกเจนหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่
อ๋อเอียนางเอกน่ารักอ่ะอยากเอยอยากดูอยากดูอยากดู
อืม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพี่อยากดูไปเสาะแสวงหา
พี่พี่เอาดูไหม อ่ะ ถ้าถ้ามันเข้าโรงหรือเข้าสตรีมมิ่งไหนแบบ
บอกกันหน่อยฮะ
ไอ้บอกกันหน่อยนะครับเราอยากดูเรื่องนี้มากวาน
เออ
วานแฟนๆแบบ คอมเมนต์ให้หน่อยแล้วกันเนาะ
อืม
เฮียเซ็กซี่ชิบหาย
โอ้ดูสายตา ชัดเลย ห่างหายมานาน
เออของแม่งขาดด้วย
อยากหน้าด้วยเออ
สดปลดจีบนะครับเออ
เออต้องไม่พาไปพี่
อ่ะ รอดูเราอยากดูมีช่องทางไหนให้ให้ให้ดูได้
ครับผม
ถ้าแจ้งมาจะจะขอบคุณมากเออ
ช่องทางธรรมชาติเหรอ ไม่แน่นะพี่
เออเออเออ